โอ้โหส้ม ส้มหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โหชัดเจนนะผม ส้มหยุดจริงๆด้วยบอกแล้วโอ้โห มาอยู่กับเกม Fortune OX นะครับผม บางทีอาจจะเรียกชื่อไม่ค่อยถูกนะครับผม ทุนมาอยู่ที่300 บาท ไม่รู้ว่าจะบวกกับเขาหรือเปล่านะเกมนี้เห็นฮิตเหลือเกินช่วงนี้ ไม่ได้ลงคลิปมานานแล้วแหละ กลับมาก็ขอจัดหนักๆหน่อยนะครับผม โอ้โห เบ็ด โอ้โห 4,000 ใครจะมีงบถึงเนี่ย เกิน 8 บาทก็แล้วกันนะครับผมกรุบกริบไป ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น คนไหนที่จะเล่นเดี๋ยวไม้ฟาดเลยนะครับผม อย่าทำตามนะครับผม สูตรสแกนให้มาที่ 100% นะครับผม วันนี้ จะแจ๋วเหมือนที่เขาให้มาหรือเปล่า กบเก็บไป 4 บาท เบ็ดตั้ง 8 บาท เห็นบางทีนี่ฟิวเจอร์วัวกระโดดทีหนึ่ง โอ้โห ของเราจะมีหรือเปล่านะผม มาแล้ว มาแล้ว มาหรือเปล่า มาอยู่กระโดดอยู่นะครับผม จะตัวถูกหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย ตัวแพงอยู่นะครับผม ทองหรือเปล่า ยังดี ไม่มาเต็มจอเลยวะเนี่ย คูณ10ไปดิ มาเต็มจอนี่คูณ10ไปแล้วนะครับผม น่าจะ400นะรอบนี้ ใช่หรือเปล่า 400 บาท ยังดีนะเบ็ดแค่8 บาท ได้มา400ก็โอเคแล้วแหละ ไป กำไรมาอยู่แล้วนะผม 300 บาท รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม เอ้ย มาอยู่เท่าไหร่ กรุบกริบกรุบกริบไปนะผม โอ้โห 400 บาท แน่ๆเลย โอ้โห แจ่มดีแบบนี้ ไม่ต้องกระโดดนะผม เหมือนทองมาเป็นใจเหลือเกินนะรอบนี้ ขอได้สักพันกว่า แตะหลักพันให้มันคุ้มทุนอะไรก็พร้อมแล้วครับผม พร้อมบินนะครับผม อยู่นานไม่ได้นะของพวกนี้ กระเป๋าจะแห้ง หากท่านใดที่ต้องการนะผม แอดไปสอบถามที่ค่ายเกมได้เลยนะครับผม เงียบเลยตอนนี้ สูตรให้มาตั้ง 100% นะครับผม แต่การเล่นดูเหมือนไม่ 100% เลยตอนนี้ แนะนำให้ใครที่ได้แบบผมเมื่อกี้นะ600 700อะไรก็ พอเถอะนะครับผมอย่าไปฝืนต่อ อย่าไปตั้งเป้าที่มันเยอะเกินกำลังนะครับผมบางทีมันดูดคืนหมดนะของพวกเนี้ยอย่าหาว่าไม่เตือน อันตรายนะผม โอ้โห พระเจ้า เอาแล้วไงครับผมดูผมเป็นตัวอย่างนะครับผม ปุ๊บ ปรับเทอร์โบดู เท่าไหร่300 บาทกรุบกริบไปอีกแล้ว นึกว่าจะไหลลงรัวๆนะครับผมปรับเทอร์โบดูมาอยู่ ถือว่าไม่เลวนะ อย่าเงียบก็พอนะครับผม ไหลต่อไปยาวๆก็พอ 1,100 1,200 1,300พร้อมแล้วพร้อมที่จะไปแล้วนะครับผมไม่ได้พร้อมที่เล่นต่อนะ100กรุบกริบ มันยังยื้อเราไว้อยู่นะครับผมเกาะขาไว้แน่นเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ล่ออีกแล้ว ล่อเก่งนะครับผมเกมนี้ กระโดดทีหนึ่งมาเต็มจอแบบคูณ10ตัวแพงๆมาให้หน่อยดิจะได้พักสักที พระเจ้าโอ้โหนึกว่าตัวแพง วายมาอย่างนี้นึกว่าตัวแพงมาอยู่ข้างหน้านะผมที่ไหนได้ตัวถูกๆทั้งนั้น เงียบเลยนะผมตอนนี้ โอ้โห ไปแล้วผม ลงไปแล้วผมเงินอะลง12 บาท มันต้องมาดิครับผมสูตรให้มาตั้ง 100% จะมาทิ้งฉันไว้กลางทางแบบนี้ไม่ได้นะครับผม มาหรือเปล่าโอ้โห ไปแล้วผมกำไรที่ได้มากำไรหายไปแล้วตอนนี้ โอ้โหเงียบเลยครับผมน้องๆหนู บอกแล้วดูผมเป็นตัวอย่างนะ เงียบกิ๊บ ไม่รู้ว่าจะมาอีกหรือเปล่านะครับผมช่วงนี้ก็ ดูทรงเหมือนจะไม่มานะครับผมหรือว่ามาอยู่ก็ไม่แน่ใจนะ ต้องใจแลกใจแล้วแบบนี้ เฮ้ย ใช้ใจเล่นนะผม ดวงอาจจะไม่มีนะผม เบ็ดไปให้หมดไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับผม เอ้ยมาสักทีเถอะ โถเอ้ย โอ้ยส้มมาอยู่นะผม ส้มหยุดเลยไหม เฮ้ยเฮ้ย กระโดดสักที โอ้โห กว่าจะกระโดดให้ คูณ10ไปดิจบจบไป อย่าบอกว่าตัวนี้นะไม่เอานะตัวนี้ไม่เอา ขอแพงๆหน่อยเถอะตัวนี้แหละวายมาเต็มดิ ตัวนี้ก็ได้ไปวายมา ยังขัดอยู่นะผม โอ้โหส้มหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โหชัดเจนนะครับผม ส้มหยุดจริงๆด้วยบอกแล้วโอ้โห ไม่น่าพูดถึงมันเลยนะครับผมส้มหยุดเนี่ยหยุดจริงๆด้วยนะครับผม 1,000 บาทโอเคไม่เป็นไรครับผมกำไรหน่อๆแล้ว พอแค่นี้ดีกว่านะ เล่นต่อนี่อาจจะหมดเนื้อหมดตัวได้เลยนะครับผมจากที่มีบ้านก็ขายบ้านนะครับผมจากที่มีรถก็ขายรถไปอีกที สรุปไม่เหลืออะไรเลยนะครับผม กำไรอยู่ที่ประมาณ 1,000 กับอีก100นะเรามา300ไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับผมเดี๋ยวขอตัวไปก่อนนะขอบคุณที่มาติดตามรับชมครับผม